วันนี้จะมาอัปเดตบ้านสวนหลังน้อยๆของเรานะครับ ที่ทำยังไม่เสร็จนะ พื้นที่ 2 งานว่ามีอะไรบ้างในพื้นที่ตรงนี้ บริเวณส่วนนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีต้นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ต้นเล็กแต่ให้ลูกดกมาก เราก็จะเอาเปลมาผูกไว้ ไว้นอนพักผ่อนสบายๆ ส่วนอันนี้เป็นต้นมะม่วงเบาใต้ที่เพิ่งปลูกนะครับ ส่วนอันนี้คือต้นลำไยครับ ลำไยอีดอ ลองกองก็มีนะครับ เนี่ยเราชอบกินลองกองนะ ส่วนตรงนี้เราก็ประดับประดาไปด้วยกล้วยไม้ มีทั้งดอกใหญ่สวยงาม และก็แบบมีกลิ่นหอม ส่วนเนี่ยต้นอะไรไม่รู้นะ เราเก็บมาจากร้านเก่ามาปลูกไว้ ส่วนนี่คือบ่อน้ำเล็กๆหลังบ้านเรา เป็นคลังอาหารเลี้ยงปลาดุก ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาหมอก็เลี้ยง ส่วนด้านข้างก็จะเป็นผักนานาชนิดที่เราปลูกไว้ ให้เป็นคลังอาหารไม่อยากออกไปตลาด จะกินจะใช้อะไรก็หยิบจับเด็ดเอาเลย อันนี้เป็นคะน้านะ ส่วนนี่ขาดไม่ได้เลยคือต้นมะละกอ เราชอบกินตำมะละกอมากเลย มันแซ่บ มีมะละกอก็ต้องมีมะเขือเทศ มะเขือเทศกำลังสวยเลยจ้า แต่ว่าลูกยังไม่แดงนะ ใช้ตำยังไม่ได้ นี่คือพริก พริกก็มีนิดหน่อย กำลังออกเม็ดเลย สวยงามมากเลย เพิ่มความสว่างปลอดภัยให้กับบ้านกับสวนก็คือไฟโซลาร์เซลล์อันนี้แหละ นี่ สว่างทั้งคืน